สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้น่าจะเห็นความสดใสต่อเนื่องนะคะ จากปลายสัปดาห์ก่อนนะคะ เอ่อ ก็ดูบรรยากาศการลงทุนทั้งของตลาดต่างประเทศนะคะ สหรัฐหรือว่ายุโรปนะคะ หรือว่าเอ่อรวมไปถึงภูมิภาคเช้านี้เนี่ยค่อนข้างอิงไปในทางสดใสนะคะ ก็สหรัฐปิดในแดนบวกได้นะคะ ภูมิภาคเช้านี้ก็เปิดในแดนบวกนะคะ วันนี้โอกาสที่จะเห็น เซ็ต Index ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราให้กรอบเคลื่อนไหววันนี้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดนะคะ ก็ถ้าสามารถเทส หนึ่งห้าหกศูนย์ แล้วยืนได้เนี่ยก็จะถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบเดือนทีเดียวนะคะ ที่เซ็ตสามารถที่จะผ่าน หนึ่งห้าหกศูนย์ ขึ้นไปได้ เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้เห็นเซ็ตยืนปิดเหนือ หนึ่งห้าหกศูนย์ นี่ก็ราวๆช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอ่อเป็นเอ่อจุดที่นักลงทุนอาจจะให้ความสนใจค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวแนวต้านสำคัญที่ หนึ่งห้าหกศูนย์ นะคะ วันนี้ก็ลุ้นๆกันนะคะ ให้สามารถที่จะเอ่อขึ้นไปทดสอบและยืนปิดเหนือตรงนี้ให้ได้ระยะต่อไปภาพก็อาจจะดูดีขึ้น แรงหนุนหลักๆนะคะ ต้องบอกว่าคงเป็นเรื่องของสถานการณ์ตัวโควิด สิบเก้า ในประเทศนะคะ ก็เริ่มมีความหวังในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ ในช่วงเดือนกันยาหรือว่าเศรษฐกิจที่จะฟื้นตัวขึ้นได้ในช่วงไตรมาสที่สี่นะคะ เป็นต้นไปนะคะ ก็ถือว่าเอ่อมีความหวังมากขึ้นจากจำนวนผู้ติดเชื้อที่รายงานออกมาเนี่ยเริ่มที่จะทรงๆตัว จริงๆธีมเรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยถูกเล่นมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วตลอดสัปดาห์นะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มทรงๆแถวๆ สองหมื่น นะคะ ไม่ได้ทำนิวไฮนะคะ แล้วก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เอ่อสามวันที่ผ่านมาเห็นตัวเลขลดลงเรื่อยๆนะคะ ล่าสุดเช้านี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รายนะคะ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สร้างความเบาใจให้กับทุกคนที่เข้ามาจับตามองค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นธีมเปิดเมืองที่เล่นตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะเห็นเรื่องของการเก็งกำไรต่อเนื่องนะคะ เพียงแต่ว่านักลงทุนที่เข้ามาเก็งกำไรเนี่ยก็อาจจะต้องเอ่อมีการสวิตช์หรือว่าสลับตัวตัวที่เล่นขึ้นไปเยอะแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็อาจจะเอ่อเป็นช่วงของการ take profit หรือว่าเอ่อ let profit run แล้วก็เอ่อคอยหาจังหวะในการทำกำไรมากกว่าที่จะวิ่งเข้าหา ส่วนตัวที่เป็นตัวรองๆที่ยังไม่ได้เอ่อขยับมากนัก อันนั้นถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะคะ อาจจะมีแรงเก็งกำไรกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ ส่วนในระยะยาวเนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์ในเรื่องของการเปิดเมืองเนี่ยธีมนี้คิดว่าเราคงจะเห็นขยับไปขยับมาเนี่ยเข้ามาได้ตลอดทางจนกว่าเอ่อจะมีเรื่องของประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนได้เต็มกำลังนะคะ แล้วก็พฤติกรรมการดูแลตัวเองของประชาชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ตระหนักรู้ถึงสถานการณ์มากขึ้นนะคะ ตรงนี้น่าจะมีส่วนเป็นส่วนสำคัญที่เข้ามาช่วยทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยสามารถลดลงได้อย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นตัวหนึ่งที่เรานอกจากจะติดตามเรื่องของเอ่อจำนวนผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นตัวเลขที่รายงานออกมารายวันเนี่ยก็ควรที่จะติดตามในเรื่องของอัตราการติดเชื้อด้วยนะคะ ควบคู่กันไปด้วย เพราะว่า ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันเนี่ยมันจะลดน้อยลงได้ในหนึ่ง factor ก็คือเรื่องของการตรวจน้อยลงนะคะคือถ้าตรวจน้อยลงก็ติดเชื้อน้อยลงแน่นอนที่สุดสัดส่วนตรงนี้นะคะแต่ว่าในแง่ของ positive rate ที่ถือว่าเป็นสัดส่วนของการติดก็คือจำนวนคนติดหารด้วยจำนวนการตรวจเนี่ยถ้าตรงนี้ลดลงได้ต่อเนื่องอันนี้ถือว่าเป็นเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกที่มีความจริงจังอย่างเป็นรูปธรรมนะคะตรงนี้ถือถือว่าค่อนข้างน่าสนใจซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของสัปดาห์ก่อนที่ที่มีการตรวจเชื้อและพบผู้ติดเชื้อราวๆสัก สองหมื่น รายต่อวันเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วตรวจเชื้อประมาณ ห้าหมื่น รายต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นอัตรา positive rate ตรงนี้ยังถือว่าค่อนข้างสูงนะคะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นก็คิดว่าคงต้องพยายามดึงตัวเลขตรงนี้ลงมาให้ได้นะคะเพื่อที่จะเห็นเรื่องของ แนวโน้มของการเปิดเมืองอย่างจริงจังเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ใช่เปิดไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวต้องกลับมาปิดใหม่นะคะซึ่งตรงนี้ก็คิดว่า ในภาพรวมเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาหรือ จับตาดูตัวเลขอย่างใกล้ชิดแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของธีมการลงทุนในระยะสั้นๆนะคะเรายังมองว่าช่วงนี้เรื่องของการเก็งกำไรในเรื่องของหุ้นเปิดเมืองเนี่ยก็น่าจะยังคงมีอิทธิพลค่อนข้างมากต่อตลาดอยู่นะคะ ในเรื่องของความคาดหวังของการเปิดเมืองเนี่ยเรามองว่ากรุงเทพเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์หรือว่าได้ภาษีดีกว่า จังหวัดอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นโมเดลในเรื่องของ Bangkok Sandbox อาจจะกลับมาก็ได้นะคะเพราะว่า ถ้าดูจากตัวแปรหลักสำคัญก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยฉีดไปค่อนข้างเยอะนะคะตอนนี้เข็มแรกสำหรับคนกรุงเทพเนี่ยรายงานออกมาว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ ตัวประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะคะเพราะว่าคนกรุงเทพส่วนใหญ่ได้ตัวแอสตราเซเนกามานะคะเพราะฉะนั้น ก็มีความเป็นไปได้นะคะว่าจะมีการเปิดเมืองทำเป็น Bangkok Sandbox แล้วก็ให้ผู้ที่ ได้รับวัคซีนแล้วสามารถออกมาใช้ชีวิตตามปกติได้กิจการกิจกรรมต่างๆก็อาจจะเริ่มต้นคล้ายๆกับปีที่แล้วนะคะที่ทยอยทยอยกันเปิดนะคะสำหรับเป็นเฟสเฟสเฟสแรกเอากลุ่มที่ความเสี่ยงค่อนข้างต่ำเปิดก่อนนะคะแล้วก็เฟสที่สองเฟสที่สามตามมานะคะพวกเสี่ยงสูงๆก็อยู่ท้ายๆอย่าเพิ่งเปิดอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าภาพรวมในทางกรุงเทพนี่ก็อาจจะเป็นแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะต่อไปถ้าตัวเลขไม่ไม่ได้มีอะไรที่ดูเซอร์ไพรส์ในช่วง ที่เรากำลังจับตาดูอีกสิบสี่วันตรงนี้นะคะ ในส่วนของประเด็นที่ต้องจับตาของ สัปดาห์นี้นะคะมีอยู่สองงานที่ดูเป็นงานใหญ่และน่าสนใจนะคะอีเวนต์หนึ่งก็คือ Thailand Focus นะคะของภายในประเทศของเรานะคะอีกอีเวนต์หนึ่งก็คือการประชุมใหญ่ที่ของเฟดที่แจ็คสันโฮลนะคะนักลงทุนก็ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะสำหรับ Thailand Focus เนี่ย โดยปกติที่จัดเนี่ยก็คิดว่าเป็นอีเวนท์ที่หนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญต่อตัวตลาดหุ้นนะคะส่วนใหญ่ตอบสนองกันในเชิงบวกนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เปิดโอกาสให้นักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้าไปฟัง มุมมองนะคะต่อภาพเศรษฐกิจมหภาคโดยทางภาครัฐนะคะแล้วก็ภาคเอกชนบริษัทจดทะเบียนต่างๆที่เข้าไปร่วมในงานนะคะก็จะให้ข้อมูลในเรื่องของตัว ตัวภาพรวมมุมมองเรื่องของการเติบโตของตัวธุรกิจโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีนี้นะคะที่มีเรื่องของผลกระทบต่อสถานการณ์โควิดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะต้องไปจับตาดูเรื่องของการปรับตัวนะคะแล้วก็การลงทุนในช่วงที่เกิดสถานการณ์นะคะว่าเขามีแผนการรองรับตรงนี้อย่างไรนะคะก็คาดการณ์ว่าถ้ามีการให้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีประกอบกับสถานการณ์เรื่องของโควิดเนี่ยมีแผนการในเรื่องของวัคซีนที่ค่อนข้างดีเนี่ยก็น่าจะทำให้ความหวังในเรื่องของการเปิดประเทศนะคะในปีหน้าเนี่ยมีความเป็นไปได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ยังมองเป็นบวกในแง่ของ Fund Flow ที่จะไหลเข้ามาได้เล็กน้อยนะคะหลังจากที่ต้องบอกว่าตลอดปีที่ผ่านมาเราเห็นแต่โฟลไหลออกนะคะอีกงานหนึ่งนะคะจะเป็นตัวแจ็คสันโฮที่มีการประชุมของเฟดที่แจ็คสันโฮนะคะก็อยู่ในช่วงปลายสัปดาห์เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็คงจับตาเรื่องของ คิว อี tapering นะคะ คนคาดหวังกันเยอะนะคะให้ส่งให้เฟดส่งสัญญาณนะคะว่าจะมีการทำ คิว อี tapering นะคะแต่คิดว่า action จริงๆน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนะคะเพราะว่าที่แจ็คสันโฮประชุมในช่วงปลายสิงหาใช่ไหมคะยังมีการประชุมเฟดในช่วงกันยาตุลาที่อาจจะเป็นเวลาที่รอดูเรื่องของ การจ้างงานนะคะก็คือตัวเลขภาคแรงงานให้ confirm ภาพความแข็งแกร่งจนเฟด มีความเชื่อมั่นหรือว่ามั่นใจก่อนที่จะประกาศเรื่องของการทำ คิว อี tapering อย่างเป็นทางการในการประชุมช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะแล้วก็ action จริงๆน่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมนะคะก็จะเป็นช่วงปลายปีสอดคล้องกับสัญญาณที่ เจ้าที่เฟดหลายคนช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ก็ การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีหน้าเลยตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีขยับเร็วขึ้นได้นะคะถ้าสามารถทำ คิว อี ได้เร็วขึ้นนะคะ เอ่อ คิว อี tapering นะคะได้เร็วขึ้นนะคะก็ตอนนี้เริ่มมีบางคนที่ให้ความเห็นว่าอาจจะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามของปีหน้านะคะ ในภาพรวมเรื่องของการที่เฟดมีการเปลี่ยน การปรับตัวนโยบายตรงนี้เนี่ยในเชิง เปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ Fund Flow อาจจะเป็นลบนะคะกับ Emerging Market นะคะอาจจะมีการเห็น Flow ไหลกลับออกไปทาง ทางสหรัฐมากขึ้นนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็น ปัจจัยที่อาจจะเข้ามาคานในภาพรวมที่เรามองว่าบวกจากเรื่องของ Thailand Focus มีความหวังบ้างนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัว สถานการณ์โควิดในประเทศเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยหุ้นขึ้นมาค่อนข้างสดใสน่าสนใจนะคะการเก็งกำไรยังทำได้ต่อเนื่องนะคะแต่ว่าก็ยังถืออยู่บน basis ของความระมัดระวังนะคะหุ้นที่เราเลือกเข้ามาเป็น Pick of the Day แล้วจริงๆก็เป็นจัดให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะมีสองตัวก็คือตัวปูนใหญ่ เอส ซี ซี แล้วก็ตัว Precious Shipping นะคะเอ่อก็สำหรับปูนใหญ่เนี่ยช่วงนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกย่อตัวลงค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นหุ้นที่มีราคาหุ้นที่แปรผกผันกับราคาน้ำมันแปลว่าราคาน้ำมันลงราคาหุ้นน่าสนใจในเชิงบวกเพราะว่าได้ประโยชน์นะคะในแง่ของต้นทุนนะคะที่ลดน้อยลงนะคะสเปรดดีขึ้นแล้วก็ในส่วนของภาพของการที่บาทอ่อนค่าตรงนี้เนี่ยสัดส่วนการส่งออกของปูนใหญ่เนี่ยมีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้อานิสงส์จากบาทอ่อนนะคะมุมมองตรงนี้ทำให้ มีมุมมองต่อการทำกำไรใน second half เนี่ยดีขึ้นกว่าช่วงก่อนที่เราเคยมองไว้นะคะแล้วก็ถ้าหันมาดูราคาเองก็ ยังอยู่เทรดอยู่บน พี อี ในระดับค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเป็นหุ้นหนึ่งที่เรามองว่าน่าสนใจนะคะส่วนตัว พี เอส Precious Shipping อยู่ในส่วนกลุ่มของเรือเนี่ย ก็เรื่องของการพุ่งขึ้นของค่าระวางเรือเห็นต่อเนื่องนะคะกันเรื่อยๆทำ new high ในรอบสิบปีนะคะเพราะฉะนั้นกำไร ก็น่าจะยังคงดีต่อเนื่องนะคะ first half ว่าดี second half น่าจะดีได้โดดเด่นกว่า first half นะคะบาทอ่อนก็เข้ามาช่วยหนุนได้ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างชอบทั้งสองตัวนะคะ ทั้งปูนใหญ่แล้วก็ตัว Precious Shipping นะคะส่วนรายละเอียดลึกๆว่าจะดีกันยังไงตัวเลขดีขึ้นแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวไปฟังทางคุณดนัยนะคะจัดรายการฟิลลิปจัดให้นะคะช่วง เก้าโมงสิบห้า กันอีกทีหนึ่งไปฟังรายละเอียดนะคะหุ้นสองตัวปูนใหญ่แล้วก็ Precious นะคะส่วน Technical Pick นะคะหุ้นสามตัวของเรานะคะ K-Bank นะคะเอ่อ เอ็ม ซี เอส แล้วก็ตัว Super ค่ะสำหรับเก็งกำไรทางด้านเทคนิคค่ะ
ค่ะก็วันนี้มาอัปเดตนะคะตัว ซี พี เอฟ นะคะ <coughs> มองในครึ่งปีหลังเนี่ยก็ถามว่าตัวการฟื้นตัวนี่ก็อาจจะยังไม่ได้ว่าเด่นมากนะคะก็เรื่องโควิดเนี่ยก็ยังมีผลกระทบค่อนข้างมากนะคะ เอ่อโดยต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาระบาดเพิ่มมากขึ้นนะคะทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะก็ก็กระทบในเรื่องของกำลังซื้อนะคะ โดยในไทยเองเนี่ยต้องบอกว่ากำลังซื้อก็หดตัวลงแล้วก็ราคาเนื้อสัตว์เนี่ยก็ยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนะคะอีกทั้งยังได้รับผลกระทบจากในเรื่องของราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะส่วนที่จีนเนี่ยต้องบอกว่าปริมาณการเลี้ยงหมูเนี่ยก็กลับ ภาวะปกตินะคะก่อนเกิดโรค เอ เอส เอฟ นะคะก็ทำให้ราคาหมูเนี่ยในไตรมาสสองเนี่ยอ่อนลงไปค่อนข้างมากนะคะแต่คาดว่าในเรื่องของราคาเนี่ยผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาสสองที่ผ่านมาแล้วนะคะส่วนเวียดนามเนี่ยเรื่องโรค เอ เอส เอฟ เนี่ยก็มีประปรายอยู่นะคะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผลกระทบอีกอย่างนึงก็คือในเรื่องของโควิดที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ราคาเนี่ยก็ยังปรับลงมา มาต่อในช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยทางผู้บริหารก็มองว่าราคาขายเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ บาทต่อกิโลได้จนถึงสิ้นปีนะคะซึ่ง ถามว่าระดับราคานี้เนี่ยก็เป็นระดับที่เกิน break even ไปอยู่แล้วนะคะแนวโน้มในครึ่งปีหลังก็ดูฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดนะคะประกอบกับงบในไตรมาสสองที่ออกมาต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้นะคะทางฝ่ายได้ปรับลดประมาณการลงจากเดิมเนี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากประมาณการเดิมนะคะยอดขายหายไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ลดลงไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะคะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ด เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านนะคะปรับ margin ลงนะคะตามราคาเนื้อสัตว์ที่ลดลงนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมนะคะทั้ง ซี พี โอ ซี ที ไอ High Life แล้วก็ Lotus นะคะ โดยกำไรในครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดค่อนข้างมากนะคะทำให้ปรับลงในในส่วนนี้ทั้งก้อนเนี่ยเหลือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาทนะคะ ก็ต้องบอกว่าอัน ไตรมาสสองที่ครึ่งปีแรกเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขกำไรออกมาเนี่ยคิดเป็นประมาณแค่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการเดิมเท่านั้นเองนะคะก็ทำให้ตัวทางฝ่ายปรับลดในส่วนนี้ลงนะคะ ปรับกำไรก่อนรายการพิเศษเนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยียนเยียแล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เยียนเยียนะคะเพราะว่าปีที่แล้วมีรายการพิเศษค่อนข้างมากด้วยนะคะ ผลการดำเนินงานในต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่ามีทั้งบวกและก็ลบคละเคล้ากันนะคะโดยปีนี้เนี่ยต้องบอกว่าประเทศที่ยังเป็นประเทศที่ค่อนข้างดีมากนะคะก็คือฟิลิปปินส์รัสเซียแล้วก็กัมพูชานะคะ สามประเทศเนี่ยหลักๆก็ยังได้อานิสงส์จากราคาเนื้อสัตว์ที่เพิ่มขึ้นนะคะจากเรื่อง เอ เอส เอฟ นะคะทั้งฟิลิปปินส์แล้วก็กัมพูชานะคะโดยเฉพาะสองประเทศนี้ค่ะส่วนรัสเซียเนี่ยก็ได้ผลในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ด้วยแล้วก็ในเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะเนื่องจากมีผลผลิตเองนะคะในเรื่องของตัววัตถุดิบนะคะส่วนสองประเทศหลักๆที่ดูแบบจะอ่อนแอกว่าที่คาดไว้มากนะคะก็คือในเรื่องของอินเดียนะคะอินเดียเนี่ยต้องบอกว่าเจอปีก่อนๆนี่ก็เจอเรื่องหวัดนกของไก่นะคะทำให้ตัวผลประกอบการยังไม่ได้ดีมากนะคะและปีนี้เองเนี่ยก็มาเจอเรื่องโควิดอีกนะคะก็ทำให้ตัวธุรกิจสัตว์น้ำในอินเดียเนี่ยก็อ่อนแอลงนะคะก็ทำให้ยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะในสหรัฐเนี่ยก็คือเบลิซิโอนะคะเป็น ผู้ผลิตอาหารพร้อมทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าการดำเนินงานยังไม่ได้ฟื้นตัวนะคะแม้ว่าทาง ซี พี เอฟ เองจะมีการปรับในเรื่องของโมเดลการทำธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ก็ในสหรัฐเนี่ยก็ยังฟื้นตัวได้ต้องเรียกว่าช้ากว่าเดิมนะคะ เอ่อมองช่วงที่เหลือของปีก็ยังไม่ดีนะคะแต่มองในเรื่องของ valuation เนี่ยกลับมาน่าสนใจนะคะปัจจุบันซื้อขายบน พี สัก สิบสี่ เท่านะคะ ก็มีส่วนลดมากกว่าผู้ประกอบการในกลุ่มส่งออกด้วยกันนะคะทั้งฝ่ายยังคงคำแนะนำซื้อนะคะแต่ปรับลดราคาพื้นฐานลงเหลือ สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะคะสะท้อนการปรับลดประมาณการลงจากเดิมนะคะ
ค่ะสำหรับตัว ซี เอส จี นะคะก็การปรับลดค่าตรวจโควิดในส่วนของ แลบ จากสปสช.นะคะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะจากเดิมจ่ายอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะคะก็ไม่ได้กระทบต่อผลประกอบการอย่างมีนัยยะนะคะเนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่ของ ซี เอส จี เป็นลูกค้าเงินสดนะคะประมาณ เจ็ดสิบ ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยมีค่าบริการเฉลี่ยนะคะอยู่ที่ประมาณรายละ สามพัน บาทนะคะ แล้วก็การตรวจหาเชื้อแบบใช้ antigen kit นะคะก็ไม่ได้ทำให้อุปสงค์โดยการตรวจของโรงพยาบาลลดลงนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้า ซี เอส จี ไม่ได้เน้นการเข้าตรวจเชิงรุกนะคะซึ่งทำให้ตัวจำนวนเคส year to date นะคะยังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย รายต่อวันนะคะซึ่งยังคงเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสองนะคะที่อยู่ที่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน รายนะคะแล้วก็ในปัจจุบันนี้เองก็มี พบอัตราผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นด้วยนะคะจากการที่เข้ามาตรวจโรงพยาบาลเป็น สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจากก่อนหน้าเฉลี่ยที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ซี เอส จี เองก็มีการขยาย capacity รองรับคนไข้โควิดเพิ่มขึ้นนะคะทั้งเตียง cohort ward นะคะเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งเท่าตัวของไตรมาสสองนะคะอยู่ที่หกร้อยเตียงนะคะแล้วก็ Hospital เพิ่มขึ้นเป็น ห้าพัน เตียงนะคะจากสิ้นไตรมาสสองอยู่ที่ สองพัน นะคะหนุนตัวรายได้ค่ารักษาผู้ป่วยโควิดคาดปรับเพิ่มขึ้นมาก Q on Q นะคะแล้วก็ยังคงได้แรงหนุนในการปรับขึ้น ค่ารักษาของสปสช.ในส่วนของพื้นที่สีแดงแล้วก็สีเหลืองเข้มอีกประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้มองว่าแนวโน้มไตรมาสสามน่าจะทำ new high นะคะจากหนึ่งก็คือรายได้ที่เกี่ยวข้องกับโควิดที่เพิ่มขึ้นนะคะสองก็คือมีรายได้จากการรับจ้างบริหารเมืองพัทยาสองแห่งนะคะประมาณไตรมาสละเจ็ดสิบล้านนะคะแล้วก็รายได้คนไข้ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลสิรินธรนะคะซึ่งส่งผลให้ตัวรายได้ค่ารักษาและก็ margin โดยมองว่าปรับเพิ่มขึ้นมากทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ สำหรับไตรมาสสี่ก็จะเริ่มรับรู้รายได้ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลใหม่สองแห่งนะคะก็คือหนึ่งโรงพยาบาลศูนย์หัวใจ สมุทรปราการนะคะตัวนี้ก็จะมีมูลค่าโครงการอยู่ที่สองร้อยแปดสิบล้านบาทนะคะสัญญาอยู่ที่สามปีนะคะแล้วก็โครงการล่าสุดนะคะที่เพิ่งได้มานะคะ ที่มีการแจ้ง Analyst Meeting วันศุกร์นะคะก็คือศูนย์หัวใจโรงพยาบาลระยองนะคะอันนี้มูลค่าหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทนะคะ สัญญาหนึ่งปีนะคะก็จะเริ่มบุ๊กเข้ามาไตรมาสสี่นะคะแล้วก็ตัววัคซีนของโมเดอร์นาเองนะคะที่เบื้องต้นคาดอยู่ที่ สองแสน โดสนะคะทั้งนี้ทางฝ่ายก็ปรับกำไรทั้งปีเป็นเติบโต หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะแล้วก็ตัวรายได้เติบโตอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ปรับราคาพื้นฐานขึ้นเป็น สี่บาทหกสิบ นะคะยังคงคำแนะนำซื้อค่ะ
ค่ะในส่วนของ Jubilee นะคะ ถ้าเกิดว่าไปดูในส่วนของผลดำเนินงาน สอง คิว หกสี่ ที่ออกมานะคะ ก็มีกำไรสุทธินะคะ ลดเหลือแค่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต่ำสุดนะคะ รายไตรมาสนะตั้งแต่ไตรมาสสี่ ปี ห้าเจ็ด นะคะ บวกกับในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดในปัจจุบันที่ยังคงยืดเยื้อนะคะ ทำให้ในส่วนของผลดำเนินงานของ Jubilee เองในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะคะ จากกำลังซื้อที่ชะลอนะคะ รวมถึงในส่วนของช่องทางการจำหน่ายที่ถูกปิดตามคำสั่งภาครัฐนะคะ ก็อยู่ในระดับสัดส่วนประมาณเกินครึ่งนะคะ เพราะว่าด้วยสาขาที่มีทั้งหมดในในในทั่วประเทศเนี่ย ก็จะมีสาขาที่กระจุกตัวอยู่ในทางด้านของกรุงเทพและปริมณฑลค่อนข้างเยอะนะคะจากจำนวนสาขาที่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดสาขานะคะในส่วนของตัวยอดขายออนไลน์นะคะถึงแม้ว่าจะสามารถปรับตัวนะคะมีการช่องทางออนไลน์ได้นะคะแต่ด้วยสินค้ามูลค่าสูงอย่างเครื่องประดับเนี่ยก็อาจจะทำให้ในส่วนของตัวยอดขายออนไลน์ของ Jubilee เองเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนเสริมที่ยังไม่ได้มากพอนะคะเมื่อเทียบกับยอดขายหน้าร้านที่หายไปนะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะหากพิจารณาถึงโอกาสการเติบโตในอนาคตของ Jubilee นะคะจากสถานการณ์ที่ที่คลี่คลายนะคะก็อาจจะเป็นการลงทุนที่ มีความคุ้มค่านะคะจากการที่สร้างแบรนด์เป็นที่รู้จักมากขึ้นผ่านทางช่องทางออนไลน์นะคะซึ่งก็ปัจจุบันก็มีการพิสูจน์ออกมาแล้วนะคะในส่วนของตัวยอดขายออนไลน์ที่มีการเพิ่มขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่นะคะที่เพิ่งเคยซื้อสินค้ากับบริษัทเป็นครั้งแรกนะคะสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงนี้เองก็อาจจะส่งผลดีกับ traffic ในระยะยาวนะคะจากการที่ลูกค้าจะมีการเดินเข้าร้าน Jubilee มากขึ้นนะคะรวมไปถึงในส่วนของการเพิ่มฐานสมาชิกที่จะมากขึ้นจากปัจจุบันที่มีอยู่ หนึ่งแสนแปด หมื่น รายค่ะ นอกเหนือจากในส่วนของตัวเครื่องประดับที่เราสวมใส่เพื่อความสวยงามแล้วนะคะในส่วนของการลงทุนเองก็ถือว่าปัจจุบันก็มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนนะคะได้สูงกว่าการฝากเงินใน เงินฝากนะคะซึ่งดอกเบี้ยก็ค่อนข้างต่ำนะคะในส่วนของตรงนี้เองปัจจุบันทางด้านยอดขายของ Jubilee ก็จะมีในส่วนของตัวเพชรกะรัตนะคะเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายรวมนะคะซึ่งตรงนี้ในส่วนของการจัดงานเนี่ยก็อาจจะมีในส่วนของตัวนักลงทุน High Net Worth หรือใครที่สนใจในเรื่องของเพชรกะรัตที่จะสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะคะก็อาจจะ ส่งผลดีต่อตัวยอดขาย Jubilee ได้นะคะโดย Jubilee ก็จะมีการจัดงานในส่วนของตรงนี้ทุกๆเดือนธันวาคมของทุกปีนะคะดังนั้นในส่วนของภาพสถานการณ์ที่หากกลับมาเป็นปกติเนี่ยและภาครัฐสามารถให้จัดงานได้นะคะแนวโน้มยอดขายในช่วงของ คิว สี่ ก็อาจจะเติบโตโดดเด่นนะคะจากการมีการช่วยจัดงานดังกล่าวนะคะ ทางฝ่ายนะคะก็เพื่อสะท้อนในส่วนของภาพกำไรครึ่งปีหลังที่อาจจะไม่สดใสอย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะคะแต่เราก็ยังคงคาดหวังในส่วนของ คิว สี่ ที่อาจจะกลับมาโดดเด่น Q on Q ได้นะคะภายใต้ทุกอย่างสถานการณ์ที่กลับมาดีขึ้นนะคะก็มองในแง่ของตัวภาพกำไรทั้งปีนะคะก็อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านนะคะก็หดตัวลงนะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ year on year ก่อนที่จะกลับมาโตโดดเด่นในปี หกห้า นะคะที่คาดไว้อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะด้วยสถานการณ์ที่ดูเป็นปกติมากขึ้นนะคะโดยทางฝ่ายมีการปรับราคาไปใช้พื้นฐานปี หกห้า นะคะที่ ยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์นะคะซึ่งปัจจุบันในส่วนของตัวราคาหุ้นก็มีส่วนต่างจากราคาพื้นฐานนะคะแล้วก็ในช่วงของครึ่งปีแรกเองทางด้านบริษัทก็มีการประกาศจ่ายปันผล สิบห้า สตางค์นะคะก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาแล้วก็จ่ายปันผล สิบ กันยานะคะทางฝ่ายก็เพิ่มคำแนะนำเป็นทยอยซื้อนะคะจากเดิมถือค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะในส่วนของราคาทองคำนะคะจะเห็นได้ว่าตัวทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวลงมานะคะใกล้เส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยนะคะก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นมาบ้างนะคะในช่วงเช้านี้แต่เรามองว่าในเรื่องของภาพรวมของตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะที่อยู่ในกรอบหลักทางแข็งค่านะคะยังเป็นแรงกดดันอยู่นะคะแม้ว่าช่วงเช้าเนี่ยมีจังหวะที่ดอลลาร์ index เนี่ยย่อตัวลงมานิดหน่อยนะคะ โดยถ้ามองในส่วนของการปรับสถานะของ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ เอส พี ดี อาร์ นะคะก็เป็นอีกปัจจัยที่เข้ามาเป็นแรงกดดันด้วยนะคะเพราะว่าตลอดสัปดาห์ก่อนหน้านะคะก็ดูเหมือนจะเห็นการปรับลดสถานะการถือครองทองคำลง กว่า เก้า ตันนะคะขณะที่เมื่อวันศุกร์เองเนี่ยก็ขายออกมาประมาณ สามจุดสี่เก้า ตันนะคะตรงนี้ก็น่าจับตาดูกันต่อสำหรับในเรื่องของ Fund Flow นะคะจากในฝั่งของกองทุน ขณะที่ไปดูในส่วนของสถานะการเก็งกำไรนะคะในตลาด COMEX Gold เองเนี่ยอาจจะอยู่ในฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของนักเก็งกำไรในตลาดฟิวเจอร์ทองคำนะคะก็มีการปรับเพิ่มสถานะในฝั่ง long ขึ้นกว่า สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อย สัญญานะคะจากที่สองสัปดาห์ก่อนหน้าเองเนี่ยเป็นการปรับลดลงมานะคะก็อันนี้อาจจะเข้ามาช่วยพยุงในส่วนของ downside ของราคาส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยหลักๆเรามองว่านักลงทุนเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เร่งรีบเข้าไปถือ position นะคะในฝั่ง long หรือฝั่ง short เพิ่มเติมมากนักนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของการประชุมเฟดที่แจ็คสันโฮลที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ก็หรือว่าสัปดาห์นี้เองเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นในเรื่องของตัวการทำ คิว อี tapering นะคะที่จับตาดูกันอยู่ว่าจะมีสัญญาณที่ชัดเจนออกมาหรือเปล่านะคะสำหรับการประชุมรอบนี้จากที่ ก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยถูกพูดถึงค่อนข้างเยอะนะคะเนื่องจากว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่เฟดหลายๆคนเนี่ยส่งสัญญาณสนับสนุนนะคะแล้วก็ ในเรื่องของคอมเมนต์ของประธานเฟดนายเจอโรมพาวเวลล่าสุดออกมาเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทำให้นักลงทุนกลับมาวิตกกังวลว่าเฟดน่าจะเริ่มมีการคุมเข้มนโยบาย ทางการเงินในปีนี้แล้วนะคะซึ่งทำให้ มองว่าในส่วนของราคาทองคำเนี่ยอาจจะแกว่งตัวไปก่อนนะคะแต่เราก็ยังให้น้ำหนักกับในทางลงมากกว่านะคะแม้ว่าคืนนี้เองเนี่ย ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเลขภาคการผลิตภาคการบริการแล้วก็ตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเองเนี่ย แนวโน้มน่าจะออกมาในทิศทางที่ชะลอลงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาเป็นแรงหนุนกับตัวราคาทองคำได้ส่วนหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าน้ำหนักเรามองว่าน่าจะไปอยู่ที่การประชุมเฟดที่แจ็คสันโฮลนะคะเพื่อรอความชัดเจนเกี่ยวกับทิศทางนโยบายทางการเงินมากกว่านะคะทำให้เรามองว่าการ rebound กลับขึ้นมาก็น่าจะเป็นไปอย่างจำกัดนะคะขึ้นไป ชนแนวต้านก็มีโอกาสที่จะย่อกลับลงมานะคะมองแนวรับแถวระดับ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะคะ แนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ก่อนนะคะ ในส่วนของตัว จี โอ ยู สองหนึ่ง เนี่ย เทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot อยู่ประมาณ สอง เหรียญนะคะ กลยุทธ์การลงทุนเราจึงแนะนำว่าในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นไปนะคะของราคาทองคำ spot ก็น่าจะเป็นจังหวะในการเข้า trading short นะคะ จี โอ ยู สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ